42ไปแล้ว41ไปแล้วมาต่อกันด้วยเหรียญ10 บาทสตังค์ทอนพศ2534ค่ะ เหรียญ10 บาทสตังค์ทอนพศ2534รับซื้อเหรียญละ15 บาทค่ะ นะคะรับสตังค์ทอนมาพลิกดูเพียงพศนะคะเจอ2543ค่ะนี่43นะคะ10 บาทสตังค์ทอนพศ2543ป้านาถรับซื้อเหรียญละ15 บาทนะคะ ค่ะรับสตังค์ทอนมาพลิกดูเพียงพศนะคะถ้าเจอพศ2543นะคะป้านาถรับซื้อ15 บาท รวมให้ได้จำนวนเยอะหน่อยนะคะเพราะว่าถ้าน้อยๆจะไม่คุ้มค่าส่งนะคะเหรียญละบวกเกินหน้าเหรียญไป5 บาท นะคะ10 เหรียญก็ได้50 บาทก็จะพอค่าส่งถ้า10 เหรียญเนาะ ต้องเยอะค่ะต้องจำนวนเยอะนะคะหรือไม่ก็รวมมาค่ะ รวมหลายๆพศที่ป้านาถรับเช่นป้านาถรับ31 500 บาท41 80 บาท42 20 บาท34 25 บาท43 15 บาทอย่างเงี้ยค่ะนะคะรวมหลายพศมาค่ะก็จะได้คุ้มค่าส่งอย่างละ5 เหรียญ10 เหรียญอะไรเงี้ยค่ะนะคะแบบเจ้านี้ที่เขาส่งมาเนี่ยค่ะ34เขาก็จะมีอยู่ประมาณเนี่ยค่ะ10 เหรียญ9 เหรียญ10 เหรียญอย่างเงี้ยค่ะนะคะแล้วก็รวมพศอื่นๆด้วยค่ะ จะคุ้มค่าส่งแต่ถ้าส่งเฉพาะ43มาอย่างเดียว10 เหรียญก็จะได้เพียง50 บาทนะส่วนต่างจะไม่คุ้มค่าส่งจะ ไม่คุ้มค่าเสียเวลานะคะเพราะนั้นเป็นห่วงทุกคนค่ะ ด้วยความปรารถนาดีครับเป็นได้รับจริงซื้อจริงไม่ต้องทำใบใดๆทั้งสิ้นนะคะห้ามโอนเงินให้คนซื้อเด็ดขาดนะคะคนขายต้องได้เงินนะคะคนขายโอนเงินให้คนซื้อไม่มีชาติใดในโลกนะคะทุกคน ค่ะมาดูต่อกันอ่ะอันนี้43ไปแล้ว34 42ไปแล้วอ่ะดูอะไรต่ออ่ะถุงนี้ ค่ะถุงนี้นะคะพศ2553 2553ค่ะ เหรียญ10 บาทสตังค์ทอนอันนี้เป็นพระเศียรโตแล้วนะคะเป็นเหรียญรุ่นหลังแล้วค่ะเนี่ยค่ะรุ่น จาก51มาใช่ไหมคะ51ถึง60ก็จะเป็นรุ่นนี้นะคะรุ่นพระเศียรใหญ่ละ อันนี้จะเป็นเนี่ยดูสิเขาล้างขัดมาสวยมากค่ะเขาล้างขัดมาแบบโอ้โหสวยเลยคือเขาพร้อมเขาจะเก็บเองอะค่ะนะคะเขาจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกแต่พอดีว่าเขาไม่เก็บแล้วเขาเลยส่งมาขายป้านาถค่ะนะคะเหรียญ10 บาทสตังค์ทอนนะคะพศ2553ป้านาถรับซื้อเหรียญละ15 บาทค่ะ10 บาทขออภัยค่ะ10 บาท2553นะคะ 2553นี่ยังไม่นานนักนะคะเหรียญยังปีไม่ลึกเท่าไหร่ค่ะยังจะเจออยู่ในระบบหมุนเวียนทั่วไปนะคะและจำนวนผลิตก็1 ล้านเกือบ2 ล้านนะคะจำนวนผลิตนะคะประมาณ2 ล้าน คร่าวๆเกือบ2 ล้าน 1,953,000 เหรียญค่ะก็เกือบ2 ล้านเนาะเนี่ยค่ะป้านาถรับซื้อเหรียญละ15 บาทนะคะ ท่านใดมีท่านใดต้องการขายก็ทักป้านาถมานะคะ ถ่ายรูปเหรียญลงมานะคะถ้าใช่แบบนี้นะคะป้านาถรับซื้อจริงค่ะป้านาถจะให้ที่อยู่ค่ะให้ลิงก์ไลน์แล้วก็ส่งที่อยู่ให้กันในไลน์คุยกันในไลน์ต่อนะคะแต่ถ้าไม่ลงรูปมาบอกมีครับมีค่ะ ไม่เห็นรูปเนาะก็ไม่รู้ว่ามีจริงไม่จริงเนาะค่ะก็ขออนุญาตไม่ตอบนะคะคนที่ทักมาบอกว่ามีครับมีค่ะขออนุญาตนะคะขออนุญาตไม่ตอบค่ะตอบเฉพาะคนที่ ถ่ายรูปส่งมานะคะเนี่ยค่ะ5 บาทปี2553นะคะย้ำอีกทีหนึ่ง5 บาทปีขออภัยค่ะ10 บาทปี2553นะคะย้ำรับซื้อเหรียญละ15 บาทค่ะนะคะ เนี่ยค่ะให้ชัดดูชัดๆอีกรอบหนึ่งเหรียญ10 บาทสตังค์ทอนพ.ศ. 2553ค่ะ รับซื้อเหรียญละ15 บาทค่ะรับสตังค์ทอนมาดูเพียงพ.ศ.เท่านั้นส่งขายได้เลย ค่ะ โอเค มาดูต่อดูอะไรอันนี้จะเป็น10 บาท อ๋อ10 บาทนี้ก็จะมี10 บาทที่ระลึกนะคะตอนนี้10 บาทที่ระลึก อ๋อจะมีเหรียญนี้ด้วยโอเค10 บาทที่ระลึกปกติแล้วนะคะป้าน่าจะหยุดรับแล้วนะคะเพราะว่าเขาเยอะเกินเยอะมาก เยอะมากจริงๆนะคะรับไม่ไหว รับมาแล้วขายไม่ได้อะเรื่องของเรื่องนะคะเพราะป้านาก็บอกแล้วว่าป้านาจะรับซื้อเฉพาะเหรียญที่ขายต่อได้เหรียญไหนที่ขายต่อไม่ได้ก็จะยังไม่รับซื้อนะคะอย่างเช่นเนี่ยค่ะ10 บาท สองสีที่ระลึกเพราะตอนนี้ขายไม่ได้นะคะที่ป้านารับมานี่เต็มเลยเดี๋ยวป้านาไปคืนกรมดีกว่า เพราะทอนก็คงไม่ไหวแน่ใช่ทอนก็คงไม่หมดเพราะเป็นหลายๆพันเหรียญค่ะก็เดี๋ยวเอาไปคืนกรมพันเหรียญด้วยตั้ง10,000 บาทนะคะก็ยอมขาดทุนนิดนึงป้านาเมื่อก่อนไม่ได้รับไว้12 บาทอะค่ะ จริงๆเมื่อก่อนรับไว้12 บาทแต่ตอนนี้คืออยู่เต็มเลยขายไม่ได้นะคะเป็นหลายพันเหรียญเดี๋ยวป้านาจะเอาแบกไปคืนกรม แบกไปคืนกรมก็ยอมขาดทุน2 บาท10,000ก็ นะคะ100 เหรียญ1,000 1,000 เหรียญก็ได้10,000 บาทเอาเงินมาหมุนเวียนซื้ออย่างอื่นขายได้ดีกว่านะคะถ้าอยู่ไว้อย่างนี้ก็จมทุน ค่ะ ขายไม่ได้แล้วก็จมทุนเดี๋ยวเอาไปคืนกรม ก็ได้เงินเอามาหมุนซื้ออย่างอื่นที่ขายได้ค่ะเนี่ยค่ะ อันนี้มีอันนี้มาด้วยนะคะเหรียญสตังทอนเหรียญหมุนเวียนเหรียญ1บาทใหญ่นะคะ1บาทตราแผ่นดินพศ2500ค่ะอันนี้รับซื้อเหรียญละ20บาท นะคะเหรียญ1บาทหมุนเวียนค่ะเหรียญ1บาทใหญ่บาทเก่าอะค่ะ1บาทสตังทอนพศ2500นะคะรับซื้อเหรียญละ20บาทเหรียญ20บาทก็จะมี2500 WHO โปรยข้าวเสด็จนิวัต3รอบนะคะ5วาระเนี่ยค่ะรับซื้อเหรียญละ20บาท เหรียญ1บาทเก่าอะค่ะนะคะ ถ้าอีกรอบนึงเผื่อท่าน จะฟังไม่ทัน1บาทพศ2500 1บาทเสด็จนิวัต1บาท3รอบ1บาทโปรยข้าว1บาท WHO ค่ะรับเหรียญละ20บาท โอเคนะคะเข้าใจตรงกันนะคะเหรียญอ่ะถ้าเป็นเหรียญนี้รับ4บาทนะคะเหรียญที่ระลึกเหมือนกัน4บาทนี่ไงมีเสด็จนิวัตมาด้วยเนี่ยค่ะ เหรียญละ20บาท อ๋อมีเหรียญอ๋อมีเยอะอยู่เยอะอยู่ อ๋อโอเคโอเค ค่ะเดี๋ยวคิดตังค์ให้พวกนี้โอเคขอบคุณมากนะคะที่รับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ